ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งนางนะคะ เล้าข้าวกุ้งนางก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเล้าข้าวเนาะ ใครนะคะที่อยากจะทำเล้าข้าวนะคะ อยากมีแนวทางในการทำเล้าข้าวนะคะ ยุคสมัยใหม่นะคะ ก็สามารถ เอาแนวทางของกุ้งนางไปใช้ได้นะคะ ก็จะมีประตู2ประตูอย่างนี้นะคะ ก็คือข้างในเขาจะแบ่งกั้นนะคะ แบ่งกั้นตรงกลางนะคะ ก็เป็นผนังกั้นตรงกลางเนาะ แล้วก็ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวเจ้านะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนผนังนะคะ จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นก่ออิฐนะคะ เพราะว่าก่ออิฐนี้ก็กลัวแบบว่าข้าวมันจะชื้นเนาะ ก็เลยใช้ผนังเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ ผนังเป็นซีเมนต์บอร์ด พื้นก็เป็นซีเมนต์บอร์ดเหมือนกันนะคะ แต่แค่ ตรงบันไดขึ้นนี่เป็นกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องเนาะ เราก็จะทำรางน้ำตรงนั้นนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนาะ มีรางน้ำก็มันก็จะไหลลงมาข้างล่างนะคะ มันก็ จะไม่ไหลแบบกระจัดกระจายไปทั่วหมดนะคะ มันก็จะไหลตรงรางน้ำแล้วมันก็จะไหลลงมาข้างล่าง ก็จะ ต่อท่อ ไป ทิ้งข้างหน้านะคะ ไปทิ้งต่อท่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันระบายไปข้างหน้าบ้านเนาะ มันก็จะเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคาเราก็มุงกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ มุงกระเบื้องเนาะ เรามีฝ้านะคะ เพื่อระบายอากาศเนาะ มีฝ้าระบายอากาศเรียบร้อย ก็จะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนนะคะ เล้าข้าวกุ้งนางก็จะเป็นไม้เนาะ ถ้าเกิดใครที่ไปย้อนดูคลิปก็จะเห็นเล้าข้าวกุ้งนางนะคะ เป็นไม้เนาะ แต่ตอนนี้กุ้งนางก็รื้อออกนะคะ ทำใหม่นะคะ เพื่อ ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ สามารถนำไปเป็นแนวทาง ใช้ได้นะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ เล้าข้าวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีหนูเข้าไปกินข้าวหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวว่าจะมีนกเข้าไปกินข้าวหรือเปล่านะคะ มันก็จะมิดชิดนะคะ แล้วก็ ไม่ชื้นนะคะ แต่ถ้าเป็นซีเมนต์เนี้ย ถ้าเป็นเราไปก่ออิฐหรือเป็นซีเมนต์เนี้ย ก็จะมีความชื้นอยู่นะคะ ถ้าจะก่ออิฐหรือเป็นซีเมนต์ก็ต้องบุผนังด้วย กระเบื้องนะคะ กระเบื้องก็จะไม่ชื้นเนาะ แต่ถ้าเป็นซีเมนต์เปลือยๆเลยมันจะข้าวมันจะชื้นนะคะ อันนี้คือ ความคิดของกุ้งนางเองเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้มันจะ ใช่ไม่ใช่เนาะ อันนี้เราคิดไปเองอะคิดเอาเองพูดง่ายๆ คือออกแบบเองคิดเอง คิดเองเออเองประมาณนั้นนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกุ้งนางจะพาไปชมด้านข้างนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ก็คือฝั่งด้านข้างนะคะ ด้านนี้จะไม่มีรางน้ำนะคะ ด้านนี้ เราจะมีบล็อกแก้วเพื่อให้มีแสงสว่างนะคะ เราก็จะทำเป็นบล็อกแก้วเพื่อให้มีแสงสว่าง ไม่มืดนะคะ เพื่อที่จะไม่มืดเนาะ หลังคาเราก็จะมุงกระเบื้องแบบนี้นะคะ เพื่อความแข็งแรงเนาะเราก็จะมุงกระเบื้องให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ตรงขอบตรงเหลี่ยมๆตรงขอบ เราก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไร กุ้งนางก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เห็นไหมคะ ตรงขอบนี่ ตรงขอบขาวๆนี่เห็นไหมคะ นี่ที่ตรงที่กุ้งนางชี้นี่นะคะ กุ้งนางก็ให้เขาเข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะ นี่เข้ามุมให้หาอะไรมาเข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้มันเรียบร้อยเนาะ ก็ มันไม่ใช่ซีเมนต์แบบมันไม่ใช่ก่ออิฐเนาะมันเป็นซีเมนต์บอร์ดมันเป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ดแล้วก็กลัวแบบว่า กลัวน้ำซึมหรืออะไรเข้าไปแล้วก็เข้ามุมให้มันเรียบร้อยนะคะตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ ก็ทำประมาณสัก10 กว่าวันได้นะคะ แต่ว่าทีมช่างเขามีหลายคนเนาะ เดี๋ยวกุ้งนางจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านข้างด้านนี้กันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากุ้งนางใช้มือแบบจับเอาเนาะ นี่ค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะคะ เป็นรางน้ำแล้วก็ต่อท่อลงมาแบบนี้ ต่อท่อลงมาจนสุดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเลาะริมกำแพงไปเรื่อยๆ ท่อก็จะไปสุดตรง ข้างหน้าบ้านเลยนะคะ ท่อก็จะไปสุดตรงข้างหน้าบ้าน แล้วก็เจาะรูกำแพงแล้วก็ให้มันไหลออกไปข้างนอกบ้านเลยนะคะ เพราะว่า ก็จะไม่ น้ำมันก็จะไม่ไหลไป ข้างบ้านนะคะ ถ้าเรามีรางน้ำแบบนี้นะคะ เราใส่รางน้ำเข้าไปเนาะนี่ ข้างฝั่งนี้นะคะ ข้างฝั่งนี้ก็จะมีบล็อกแก้วเหมือนกันนะคะเพื่อให้มีแสงสว่างลอดเข้าไปเนาะมันก็จะไม่มืดนะคะ นี่ก็ทาสีเรียบร้อยนะคะเห็นไหม ตรงนี้ ตรงริมๆเนี่ยกุ้งนางก็เก็บ ให้เขาเข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยหมดเลยนะคะ มาดู ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้ รอบๆก็ให้เขา มีฝ้านะคะติดฝ้าให้ ระบายอากาศนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เข้ามุมทุกอันนะคะนี่ เสร็จ ข้างหลังก็จะเป็นแบบปิด ทุกอย่างไปเลยนะคะข้างหลังก็จะแบบนี้ แบบนี้ปิดทุกอย่างไปเลย ใครยังไม่มีไอเดียในการ ทำเล้าข้าวนะคะว่าจะทำแบบไหนก็สามารถทำแบบกุ้งนางได้นะคะนี่ เดี๋ยวกุ้งนางจะพาไปชมข้างใน เล้าข้าวนะคะว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะมีประตูสองประตูแบบนี้ คุณแม่เขาก็เอาข้าวมาใส่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวกุ้งนางจะพาไปชมข้างในเนาะ นี่ค่ะเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องแบบนี้นะคะ เป็นห้องเห็นไหม ข้างๆนี้กุ้งนางก็ให้เขา กั้นให้นะคะ กั้นให้อันนี้ก็เป็นห้อง ข้าวเหนียวนี่ น่าจะเป็นห้องข้าวเหนียวนะเอาไว้เก็บข้าวเหนียวนะคะ ก็แยกส่วนกันมันจะได้ ใช้ง่ายในเวลาเราจะเลือกใช้เราก็ใช้ได้ง่ายนะคะถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนาะนี่ ข้างล่างนี้ตรงพื้นนี่ก็ไม่ได้ทาสีขาวนะคะพอเราเหยียบไปเหยียบมามันก็จะดำเนาะ กุ้งนางเลยทาเป็นสีเทา แต่ว่าข้างๆผนังนี้ก็ ทาเป็นสีขาวมันจะได้สว่างนะคะ นี่เลย เก็บข้าวได้ เรียบร้อยนะคะเห็นไหม เราก็เก็บเรียบร้อยเลยอันนี้ก็เป็นบล็อกแก้วนะคะ ให้แสงสว่างเข้ามานะมันก็จะไม่มืดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ แต่แค่แยกเป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวแค่นั้นเอง ข้าวเจ้าก็คือข้าวสวยนะคะ ภาษากรุงเทพเขาก็จะเรียกข้าวสวยเนาะ แต่ บ้านนอกก็จะเรียกว่า ไม่ใช่บ้านนอกเนาะ แบบ บ้านกุ้งนางเนี่ยชนบทแบบบ้านกุ้งนางเขาก็จะว่าข้าวเจ้าข้าวเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ข้าวเจ้าก็คือข้าวสวยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อีกห้องหนึ่งก็จะเหมือนกันนะคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเหมือนกัน ก็เหมือนกันเลยเห็นไหม ข้างบนแผ่นกล้องขึ้นไปก็จะเป็น บล็อกแก้วนะคะ เพื่อให้แสงสว่างลอดเข้ามาจะได้ไม่มืดนะเวลาเราปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นสีเทาแบบนี้นะ ผนังก็ทาสีขาวเพื่อจะได้สว่างสว่างนะนี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดเราทำอะไรให้มันเรียบร้อยก็สะดวกนะคะ ทำอะไรให้มัน เรียบร้อยนะคะ มันก็จะสะดวกเวลาเราใช้งานใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยก็จะง่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยให้ดูนะคะ ปิดประตูเข้านะคะ ประตูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ที่ล็อกอีก ตรงนี้ เดี๋ยวกุ้งนางจะซื้อ แม่กุญแจมาใส่นะคะ นี่ แม่กุญแจมาใส่ เพราะ อยู่บ้านนอกก็จะมีคนขโมยข้าวแหละ ก็มีนะคะบ้านนอกเรานะขโมยหมดแหละรองเท้า ขนาดรองเท้าขาดขาดก็ยังเอาไปเลย ที่โกยขยะนี่เอาไปหมดนะคะ อันนี้ก็คือบันไดนะคะ นางก็ซื้อที่ติดกันลื่นมาใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วข้าวของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะนี่ แล้วข้าวก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ข้างบน นี่ เรียบร้อยเลยนะคะ ทำเรียบร้อย ทีมช่างเขาทำให้ก็ประมาณ10 กว่าวันได้นะคะเขาก็จะค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะเพราะว่ากุ้งนางเดินใช้มือ จับเอาเนาะก็จะสั่นๆหน่อย เสร็จแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็คือกุ้งนางเป็นคนออกแบบเองนะคะออกแบบเองคิดเองคิดเองเออเองอะไรนะคะ ทุกอย่างในชีวิตเราก็เป็นคนออกแบบเองนะ อยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็ ทำเองคิดเองเออเองทำเอง <laughs> มีอะไรใหม่ๆที่จะอัปเดตนะคะ กุ้งนางก็จะอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ เล้าข้าวนะคะ วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้านะคะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ ฝนเพิ่งหยุดตกไป กุ้งนางก็ คงต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ